วันนี้ก็ได้ <coughs> ซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นของ Xiaomi อยากจะมาแนะนำกันเป็นรุ่น Xiaomi redmi 4A นะครับ เป็นรุ่นที่ราคาประหยัดมากราคา 3,990 บาท <coughs> ก็เป็นรุ่นที่ดีมาก ในสเปค มันก็คุ้มค่าเป็น Snapdragon 425 แล้วก็แรม2 กิกแล้วก็ความจุ 16 กิก ก็เป็นรุ่นที่ประหยัดมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนลองซื้อดูนะครับ ลองเปิดใจดู ถ้าซื้อก็ราคาประมาณ 3,990 บาทนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นเครื่องจากประเทศจีน แต่ก็มีคนไทยนำมาขาย แต่ถ้าราคามันถูกแล้วก็ได้จอ HD 720p นะครับ สั่งมาจาก Lazada ก็จะได้โค้ดส่วนลดด้วย แล้วก็เป็นรุ่นที่ประหยัดมาก ถ้าจะซื้อของไทยเทียบกับของไทยพวก J ของ Samsung แบบนี้ก็คงไม่มีรุ่นอะไรที่จะเทียบได้นะครับกับของ Xiaomi นะครับ ลองดูแต่ไม่มีประกันนะครับ ถ้าอยากได้ประกันก็อาจจะมีบางร้านมีประกันให้ วันนี้เราก็ได้ซื้อมาแล้วก็ของเพิ่งส่งมาเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าจะแกะไปเดี๋ยวจะบอกคุณสมบัตินะครับ ตัวเป็นเครื่องยังไงบ้าง ก็เป็นเครื่องเป็นโลหะนะครับ เหมือนของ iPhone แบบนี้ครับ แต่ว่าสัมผัสดีใช้ได้ครับ สวยงามมากเลย ตัวนี้สั่งมาเป็นสีทอง มี2สีสีทองแล้วก็สีชมพูนะครับ ชมพู แล้วก็ลองใช้งานดูแล้วก็รู้สึกว่ามันลื่นนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรีวิวจริงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นแค่แกะกล่องเฉยๆ นี่แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ ก็มี ฟองกันกระแทกแล้วก็มีบิลใบเสร็จจากทางร้านนะครับ ที่เขาส่งมาให้ นี่นะครับ ตัวเครื่อง แต่ตัวเครื่องตัวนี้แกะออกมาแล้วก็แปลกอยู่นะครับ มีการในทางร้านเขามีการแกะเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ มันที่เขามานี่มันเป็นแค่กล่องปิดไว้เฉยๆ แต่ก็ คงไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันไม่มีประกันอยู่แล้ว ก็ลองใช้ดูก่อน ถ้ามีปัญหาอะไร 14 วันยังไงก็มีประกันของ Lazada 14 วันอยู่ ตัวนี้ตัวเครื่องนะครับ ก็เป็นของจีนนะครับ ก็รองรับ 3G 4G แบต 3,000 แอมป์นะครับ จอ HD สวยมากนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวกล้องก็ชัด 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้าน กล้องถือว่าโอเคในราคา 3,900 คือไม่มีรุ่นไหนที่จะเทียบรุ่นนี้ได้แล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่โอ้สุดยอดความโหดนะครับ เป็น Xiaomi ตอนนี้ผมก็ใช้ Samsung Galaxy S7 อยู่ แล้วก็ มีหลายรุ่นอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นของหลานสั่งมาให้ แล้วก็ ความโดยรวมมันก็สวยงามดี ทั้งโลหะอะไร แล้วก็มีจิ้มเข็มจิ้มซิมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี <laughs> สายชาร์จนะครับ แล้ว ก็ ที่ USB เสียบนะครับ เป็น ตัวนี้ก็จะมีที่เสียบซิม แล้วก็ซิมจะเป็น 2 ซิม ตัวหนึ่งเป็นการ์ด ถ้าเลือกการ์ดก็จะได้ 1 ซิม ถ้าไม่ใส่การ์ดก็จะได้2ซิมนะครับ รองรับ 3G 4G ครบทุกเครือข่ายนะครับ ตัวเครื่องสวยงามดีนะครับ ความหนาก็คือใช้ได้นะครับ มี รีโมทด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไง คือตอนนี้ใช้งานมาได้ประมาณ 1 วันกว่าๆแล้วครับ คือโหมดรีโมทนี้ยังไม่เห็นมีเลยนะครับ แล้วก็มีด้านบนก็จะมีที่เสียบหูฟังนะครับ มี รีโมทแต่ก็ไม่รู้ใช้ยังไงบ้าง ก็ไม่ได้ลองใช้ มัน ก็สวยงามดีนะครับ ตามโลหะของมัน ตอนนี้ขอแกะฟิล์มตัว ขอแกะสติกเกอร์ที่ติดมาให้ก่อนนะครับ ตัวลำโพงก็ ใช้ได้นะครับ ลำเสียงดีมาก กล้องหน้าก็โอเค ตัวนี้ คือเข็มจิ้มซิม เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องดูก่อน ตอนนี้เครื่องก็เปิดมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการทางร้านเขาก็จะลง Play Store ให้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถโหลด แอปได้กล้องก็ชัด แล้วก็เดี๋ยวจะมีรีวิวอีกรอบนะครับ รออีกประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูใหม่นะครับ